ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ กินข้าวยามเที่ยงนำกันครับพี่น้องคุณเนาะ
ไว้กับมื้อแลงพอดีน้อยมาเล่นกัน
ย่างเนื้อครับ
ติดต่อ
ย่างเนื้อฮ้อนๆนี่ มันไอกำลังขึ้นเลยมา
ไอ้ไอ้ไอ้บ่ได้กินเลย
เอา
นะ
อร่อยมากพอดีกินเอาเลยนั่น
โอ้ยครับ
ปั่นเลยโจ๊ะเริ่มแล้วกินข้าว
จับกล้องครับจับกล้องครับ
สุดทนพี่น้องเอ้ย
ครับ
เอาเขากล้องได้เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเขากล้องมา
บ่เคยเข้าเสียเด้
อื้อหือเอฟเฟกต์ก็มีเนาะโอ้พูดสามุติผมสั่งลายแท้คลิปนี้
อืมลม
ไม่ได้เอฟเฟกต์เข้า
ครับ
ธรรมชาติเนาะ เดียวเว้ย
คูณสองครับคูณสอง
อืม ขอมักมึงกินตับ
ออกพรรษาเบิ่ง
อืม
นำบ่ทันดอก มาดอก
อืม ทานน้ำ
กันหน้าบ่เลย
อืม
ใส่ให้หน้าสิ
ใส่น้ำหอยขึ้น
โอ้ คันหน้าเนี่ยบ่ได้ทางหญ้าบ่ หญ้าขึ้นหลายแท้